เตาแม่เหล็กไฟฟ้าแบบฝัง
นี่
Built-in Hob ครับ ขนาด 80 เซน 4 หัวนะฮะ มีฟังก์ชันช่วยเพิ่มระดับความร้อนอย่างรวดเร็วด้วย เดี๋ยวอยากให้เชฟปัดๆให้ดูเห็นไหมฮะ
เนี่ยครับง่ายมากกึ๊บจิ้มปุ๊บเปิดปั๊บนะครับแล้วก็พ
อ่า
อเราขยับไปตรงไหน
ครับ
นะคุณใหม่เล่นได้เลยนะครับไปตรงไหนปุ๊บเนี่ยเขาจะย้ายที่ไปตามเราเลยนะครับ
ใช่นี่ได้เลยค่ะ
เขาจะ
ใช
โดยที่เรา
ตามเองเลยนะ
่
ใช่เราไม่ต้องมานั่งกด
เขามี
นี่คือ
อ่า
เซ็นเซอร์ตามเลยค่ะ
ใช่แล้วตัว
ใช่
ปลอดภัย
ทัชเนี่ยเราเลื่อนได้ง่ายมาก
ด้วยนิ้วสัมผัสเลย
อืม
เหมือนแบบเหมือนมือถือเลย
คือ Infinite Heating Zone อันนี้คือ
ใช่
อ่า
แบบพอเลื่อนแล้วก็เซ็นเซอร์
อ๋อแต่อันนี้คือค้างไว้
ง่ายไปนี้แหละ
ก็ตามเอง
อ่าถ้ามีเด็กเล็กๆที่บ้านนี่แบบสบายเลย
ครับ
ใช่แล้วมีระบบป้องกันเด็กด้วยใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ ใช่เพราะเขาจะเวลาเราก็สามารถเลื่อนไปที่ล็อกนะครับ
อืม
กดปุ่มล็อก
กดปุ่มล็อกได้ด้วยแล้วก็กดปุ่มหยุดได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเรียกตัว
อืม
stop and go
อืม
เหมือนกับว่าผมเนี่ยย่างอยู่แล้วรู้สึกเอ้ยมีอย่างอื่นที่ต้องไปทำ
ครับ ครับ
เรากด stop and go ตรงนี้ข้างๆได้แล้วเขาก็จะกลับมาอุณหภูมิที่หนึ่งเพื่อที่ทำให้ยังคงสภาพไว้อยู่มัน
อืม
เยี่ยมเลย
อ
ก็จะไม่ร้อนื
ม
เยี่ยมเลยโอ้โห
ต่ออะไรอย่างนี้
สุดยอด